อรุณสวัสดิ์ยามเช้าจ้า เจอกันที่วัดอีกแล้วค่ะ ช่วงนี้ก็จะวนเวียนป้วนเปี้ยนอยู่กับวัดนะคะทุกคน สาวนิดมาทำบุญที่วัดอีกแล้วจ้า คนเยอะมากๆ ตอนเช้าๆนะคะ อันนี้ที่วัดเมืองใหม่ชลบุรีค่ะทุกคน มาจ้า สาวนิดจะพาทำบุญกัน ถวายสังฆทานนะคะทุกคน แล้วก็ซื้อข้าวมาถวายเพลด้วยจ้า ที่นี่วัดเมืองใหม่ชลบุรี บรรยากาศก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ คนเยอะหน่อยนะคะทุกคน เอาบุญมาฝากเพื่อนๆแต่เช้าเลยนะคะ ก็ใครมีภารกิจอะไรก็ทำค่ะ ตอนเช้าตื่นมาเราก็ต้องสู้ดิ้นรนนะคะ สาวนิดเองก็เหมือนกัน ต้องเริ่มต้นชีวิตใหม่ ต้องทำงานหาเลี้ยงตัวเองไปเด้อค่ะเด้อ บรรยากาศก็สิประมาณนี้เด้อค่ะ อยู่วัดนี่คนหลายหลายทุกคนค่ะ มาแล้วอิ่มอกอิ่มใจ อิ่มใจอิ่มบุญไปด้วยกันจ้า ดูบรรยากาศรอบๆนะคะทุกคนค่ะ วัดที่นี่โบสถ์สวยงามมาก เอาบุญมาฝากทุกคนเลยจ้า ทุกคนค่ะ เสร็จจากทำบุญแล้วก็ค่อยไปทำภารกิจอย่างอื่นกันจ้า ช่วงนี้ก็สิเห็นสาวนิดวนเวียนอยู่นำวัดนี่แหละจ้า บ่ไปไสดอก <laughs> แต่มากินข้าววัดบ่ได้คืออยู่บ้านสาวนิดเด้อจ้า บ่แม่น บ่คือทางร้อยเอ็ด ทางอีสานบ้านเฮาเด้ ทำบุญเสร็จก็กินข้าววัดซะก่อนจั่งเมือบ้านเนาะจ้าเนาะ อันนี้ก็มาไหว้พระขอพรให้ตัวเอง แล้วก็มาทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้ญาติผู้ล่วงลับไปแล้วด้วยนะคะ ก็ขอพรจากพระก็ขอให้พบเจอแต่สิ่งดีๆเด้อค่ะทุกคน อนุโมทนาสาธุเอานำสาวนิดเด้อจ้า ทำบุญเสร็จสาวนิดก็สิพามาย่างเบิ่งบริเวณรอบๆคือเก่านั่นล่ะจ้า ตรงหอพระแห่งนี้สวยมากๆนะคะ สวยงามมากๆ ที่นี่เป็นหอพระเด้อค่ะ บ่แม่นโบสถ์ ทางวัดสร้างขึ้นมาสวยงามมากๆจ้าทุกคนค่ะ มายามใดก็บ่ลืมที่จะถ่ายเก็บภาพบรรยากาศให้เพื่อนๆได้ชมเด้อจ้า ตอนนี้ก็เป็นหวัดเป็นไออีกมาอีกแล้วล่ะ คนก็สิประมาณนี้เด้อค่ะ ผู้ใดมาก็ต้องมาเซลฟี่มาถ่ายคลิปตรงนี้เด้อค่ะ เพราะว่าเขาสร้างขึ้นมาสวยงาม นี่จ้า โบสถ์อยู่ฝั่งนี้ค่ะทุกคน อันนี้คือโบสถ์นะคะ ส่วนตรงนี้คือหอพระนะคะทุกคนค่ะ ของทางวัดเด้อจ้ะ สวยงามมากๆเลย ข้างในแบบร่มรื่น เย็นตาเย็นสบายจ้ะทุกคน <coughs> สาวนิดมาคนเดียวก็เลยบ่มีคนถ่ายรูปให้เด้อจ้าบ่มีคนถ่ายให้ ปกติถ้ามากับแฟนเพิ่นก็สิถ่ายรูปเซลฟีให้นะคะ ตรงนี้ ตั้งแต่ตรงนี้สร้างเสร็จแฟนสาวนิดยังบ่ทันเคยมาเลยจ้ะแค่คุยกันว่าจะมาพากันมาเฉยๆแต่ยังไม่ทันได้มา สาวนิดก็เลยมาตรงนี้บ่อยมากเลย มาเก็บภาพบรรยากาศสวยๆให้เพื่อนๆได้รับชมจ้ะโบสถ์เพิ่นก็สวยเด้แต่ว่าเพิ่นบ่ทันให้เปิดให้เข้าไปข้างในแหมจ้ะเขาไม่เปิดให้เข้าไปชมข้างในเนาะค่ะ นอกจากเทศกาลอะไรต่างๆ เขาถึงจะเปิดนะคะทุกคน สวย ชมภาพบรรยากาศไปนะคะทุกคนสำหรับคลิปนี้สาวนิดก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกๆคน ขอบคุณทุกๆกำลังใจ ฝากบ้านหลังน้อยๆของสาวนิดด้วยนะคะ ขอบคุณมาก